สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับวันละสองรอบนะวันละสองรอบหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับวันละสองรอบนะครับรอบเช้าเก้าโมงครึ่งกับรอบบ่ายบ่ายบ่ายโมงครึ่งนะครับเมื่อวานนี้รอบบ่ายเข้าบ่ ให้ห้ากับโอ้ยไม่ใช่ รอบบ่าย รอบบ่ายให้หกกับเจ็ดใช่ไหม อันนี้หุ้นไทยเอาหุ้นนิเคอิอยู่นะ หุ้นนิเคอิเมื่อวานนี้รอบ บ่ายรอบบ่ายหลุดนะครับให้ห้ากับหก มาเจ็ดนะครับกับแปดนะโอ้ มาให้ห้ากับหกมาเจ็ดกับแปดนะ โอ้มันเฉียดกันอย่างนี้นี่เองนะครับประมาณนี้นะ อ่าครับ อ่ะวันนี้เอาใหม่เอาใหม่วันนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย อย่าลืมกดติดตามนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะกดติดตามหรือคอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะครับอืม เพื่อที่จะได้เชื่อมต่อกันประมาณนี้นะครับ อ่ะเรามาชมเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้าง ครับ สี่กับห้านะครับรอบบ่ายนะ รอบบ่ายสี่กับห้านะ สี่กับห้านะครับ อ่ะจดไปนะครับ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดแล้วก็สี่ห้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็ห้าห้านะครับ จดไปเลยนะครับ นิเคอิบ่ายนะครับสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าห้านะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับชนก็หมายความว่าชนกับสมมติว่าใครคำนวณเป็นนะคำนวณเลขเป็นก็มันชนกับตัวเองไหม อืมหรือไม่มันชนกับสำนักอื่นไหมอ่าประมาณนี้นะครับถ้าชนก็เอาไปใช้ถ้าไม่ชนก็จับคู่กันนะครับ การจับคู่กันไม่ใช่ว่าจะมานะ เจ้านั้นก็ให้แม่นเจ้านี้ก็ให้แม่นแต่เลขไม่ตรงกันมาจับคู่กัน ถ้ามันมาคู่กันก็โชคดีไป ถ้ามันไม่มาคู่กันก็อาจจะมาเจ้านี้มาล่างเจ้านั้นมาบนอย่างเงี้ยมันแม่นทั้งคู่ประมาณนี้ระวังตรงนี้นะครับ ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่วันพฤหัสนะครับสำหรับวันนี้ ก็มีเท่านี้แล้วกันนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ เฮงเฮงเฮงๆนะครับมาบนมาล่างนะมีเงินใช้กัน ไม่อดไม่อยากครับ มั่งมีสีสุขครับโชคดีครับสวัสดีครับ